สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะ กับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ยืนยันนะครับว่าโปรโมชั่นที่ผมลงไว้กับโปรที่ใช้เงินรถเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรุ่น สี่ ประตู แอล ดี เอ แบบนี้ แล้วก็ลูกค้าจัดผ่านตามเงื่อนไขนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ยืนยันว่าโปร สามหมื่นเก้าพัน ออกรถได้จริงๆ จับต้องได้จริงๆนะครับ แล้วก็ ตกแต่งให้ตามโปรโมชั่นที่ลงไว้ให้นะครับสำหรับรายละเอียดการตกแต่งก็เดี๋ยวไปชมกันนะว่าการตกแต่งรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ กับเคสนี้กับ เอฟ ซี ที่อยู่แถวมหาชัยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ซื้อกันสองคนสามีภรรยานะครับ ก็อยากได้ในการใช้เงินดาวน์ใน rate ที่ลูกค้าดูแล้วว่าลูกค้าไหว แล้วก็ค่างวดดูแล้วว่า เขาสองคนสามารถผ่อนชำระใน rate ที่ตัวเองไหวได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่จัดผ่านตามเงื่อนไขก็ ยินดีด้วยนะครับกับการซื้อรถใหม่ป้ายแดง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีลูกค้าถามมาว่า สามหมื่นเก้าพัน บาทออกรถได้จริงไหม หลอกหรือเปล่า อย่างเดียวที่ผมจะยืนยันกับลูกค้าได้ก็คือขอให้ลูกค้าทำเรื่องเข้ามาครับ ลองดูครับ การทำเรื่องลองดูนะครับว่า สามหมื่นเก้าพัน บาทผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านลูกค้าไม่ต้องวางเงินจองนะครับ แต่ถ้าผ่านตามเงื่อนไขก็อยู่ที่ลูกค้าว่าลูกค้าพร้อมที่จะทำเรื่องแล้วก็รับรถแล้วก็แต่งรถตามที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเคสนี้อย่าไปชมกันนะว่าการตกแต่งรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะยืนยันนะ สามหมื่นเก้าพัน บาท จบจริงแล้วก็แต่งให้แบบนี้จริงๆนะครับอย่าไปชมกันนะว่า สามหมื่นเก้าพัน บาทมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวรับชมได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็สีที่ขายดีเบอร์หนึ่งนะฮะของ อีซูซุนะครับกับรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดาครับหรือว่าเกียร์ เอ็ม ที นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ แต่งเสร็จตามโปรโมชั่นนะครับกับคันนี้การตกแต่ง กับโปรที่ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทสิ่งที่ลูกค้าได้นะครับกับโปรนี้ เดี๋ยวรับชมได้เลยนะฮะ คันนี้ก็คือจริงๆลูกค้าเลือกก็คือเป็นโปรดิฟฟี่นะครับการตกแต่งของคันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยด้านหน้าก่อนเลยดีกว่านะฮะคันนี้ก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพนะครับ สำหรับเดือนนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับระหว่างโช้คอัพฝากระโปรงหน้ากับท้ายหรือจะเป็นล็อกฝาท้ายด้วยกุญแจรีโมทนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับแต่เคสนี้ก็คือใส่เป็น โช้คอัพ ฝากระโปรงหน้าให้ แบบนี้ฮะสะดวกสบายนะครับใช้งานได้จริงๆ ส่วนรุ่น แอล ดี เอ ก็เอกลักษณ์ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับแบบนี้ ส่วนล้อครับคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ WELD นะครับ ล้อ WELD คันนี้ก็คือขนาดความกว้างของล้ออยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า นะครับคันนี้กดหน้าลงมานิ้วครึ่งนะครับ ส่วนล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์เท่ากันนะครับ ขนาดความกว้าง เก้าจุดห้า นิ้ว รัดด้วยยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า ด้านหลังกดลงมา สาม นิ้วนะครับ ทรงแบบนี้น่าจะเชิดนิดๆนะครับ ด้านหน้าจะดูสูงกว่าด้านหลัง แต่ขับดีครับ ทรงแบบนี้ไม่ค่อยกระแทก ไม่ค่อยกระด้างเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือมีการถอดกันชนหลังออก ใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับ คันนี้ก็คือเลือกท่อซิ่งออกท้ายไปได้สี ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ออปชั่นแบบนี้ ล้อเก้าครึ่ง แล้วก็ยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า นี่คือมิติของรถคันนี้นะครับ คือใส่แล้วจะไม่ล้นออกจากนอกตัวถังนะครับ ค่อนข้างจะพอดีเป๊ะเลยครับ หน้าหลังเท่ากัน แล้วก็ที่สำคัญ ลูกค้าสามารถ สลับยางหน้าหลังได้เลยนะฮะ เวลามีระยะเวลาในการใช้งานนะครับ และหนึ่งออปชันที่ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับ คันนี้ก็คือใส่กระบะ liner นะครับ คันนี้ก็คือใส่เป็นกระบะ liner แบบไร้ขอบนะครับ อันนี้ก็คือเป็น liner ที่ตัดขอบมาให้นะครับ ก็คือสั่งมาปุ๊บมีให้เลยนะครับ ออปชันแบบนี้เนี่ยครับ นี่ก็สวยงามนะครับ ไม่มีขอบกระบะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือตัดเข้ารูป ก็ทรงเดียวกับ V-Cross เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ ชอบ Isuzu นะครับ V-Cross ก็จะเป็นทรงแบบนี้ แล้วนี่ก็คือด้านในของ Pro Diffie นะครับ Pro Diffie ก็คืออันนี้ก็คือใส่เป็น Diffie OBD นะครับหกตัววัดค่าได้หมดเลยฮะแล้ววัดค่าได้จริงๆด้วยนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ แต่ละบุคคล Pro Diffie ก็จะมีให้หกตัวแบบนี้ รวมกระทั่งถึงตัววัด boost ให้อย่างนี้ฮะ นี่ก็จะเป็นออปชันที่มากับ Pro Diffie นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแผง control นะครับ ปรับ ค่าต่างๆของตัว Defi นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบเนาะ สามารถปรับได้เลือกตั้งได้นะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์นะครับ คันนี้ที่ส่งมอบได้จริงนะฮะ กับโปรโมชั่นที่จับต้องได้ครับ สามหมื่นเก้าพัน จัดให้ทรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาติดตามได้เลยนะฮะ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับผม เดี๋ยวรับชมได้เลยนะครับ เอ่อส่วนกระบะ liner ไร้ขอบนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะว่าน้ำมันลงไปแล้วมันจะหายไปไหน มันมีตัวระระบายอยู่ด้านล่างอยู่แล้ว ใช่ตัวพื้นกระบะแค่นั้นเอง แต่อันนี้คือมันเป็นตัวเหมือน V-Cross ตัวนี้ให้ อืม ขอบคุณนะครับ อ่า เดินทางปลอดภัยนะครับ ออกไปก็แวะเติมน้ำมันได้เลยนะ เติมได้หมดนะ น้ำมัน บี เจ็ด เอ่อ ดีเซลเติมได้หมดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์อีกหนึ่งคันนะครับกับโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆ สามหมื่นเก้าพัน บาท รับรถจบตามโปรแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับที่มองหาโปรโมชั่น ที่ใช้เงินไม่เยอะแล้วเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงได้แบบนี้ฮะ สามหมื่นเก้าพัน บาทรับรถจบจริงนะครับตามนี้เลยนะฮะ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคอนเทนต์การส่งมอบรถยนต์นะครับท่านใด ต้องการทำเรื่องก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ฮะบ๊ายบายฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ